สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะมานำเสนอความรู้คณิตศาสตร์ เรื่อง จำนวนตรรกยะนะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่ง ข้อที่สองนะคะ เป็นการเขียนทศนิยมซ้ำเป็นเศษส่วน มาดูกันเลยค่ะว่าทำยังไง ก่อนอื่นเรามารู้ขั้นตอนของการ เขียนทศนิยมซ้ำเป็นเศษส่วนก่อนนะคะ ในหนังสือเรียนจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการเขียน ทศนิยมซ้ำเป็นเศษส่วนนะคะ ในคลิปนี้คุณครูจะมาเสนอ วิธีคิดลัดหรือเป็นเทคนิคการคิด ให้เราคิดได้เร็วขึ้นว่าทศนิยมซ้ำนั้นจะเปลี่ยนเป็นเศษส่วนคืออะไรนะคะ ซึ่งผลลัพธ์ก็จะได้เท่ากันกับวิธีการที่ใช้ในหนังสือเรียนนะคะ โดยมีหลักการว่า หนึ่ง เราจะเขียนตัวเศษได้จากการเอาเลขทุกตัวที่อยู่ในโจทย์เลยนะคะ มาตั้งแล้วลบด้วยเลขที่ไม่ซ้ำในโจทย์นั้น แล้วก็เขียนเป็นตัวเศษนะคะ ส่วนตัวส่วนนั้นเราจะดูจากเลขหลังจุดนะคะ ตัดหน้าจุดทิ้ง ดูว่ามีซ้ำกี่ตัวนะคะ ถ้าซ้ำหนึ่งตัวเขียนเก้าหนึ่งครั้ง ซ้ำสองตัวเขียนเก้าสองครั้ง ซ้ำสามตัวก็เขียนเก้าสามครั้งนะคะ ซ้ำกี่ตัวก็เขียนเก้าเท่ากับจำนวนที่ซ้ำ จากนั้น ถ้าตัวไหนไม่ซ้ำนะคะ หลังจุดให้เขียนเป็นเลขศูนย์ ไม่ซ้ำสองตัวก็เขียนศูนย์สองครั้ง ต่อท้ายเลขเก้าที่เขียนไปแล้วนะคะ เป็นตัวส่วน ฟังแบบนี้คงจะยังไม่เข้าใจนะคะ ลองไปดูตัวอย่างจากแบบฝึกหัด สองจุดหนึ่ง ข้อที่สองกันเลยค่ะ ข้อที่สองโจทย์คือจงเขียนทศนิยมซ้ำต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ ข้อที่หนึ่ง ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด ซ้ำนะคะ ขั้นแรกตัวเศษเราเอาจาก เลขทั้งหมดที่อยู่ในโจทย์ เลขทั้งหมดที่อยู่ในโจทย์ตอนนี้ก็มีศูนย์กับเจ็ดใช่ไหมคะ ซึ่งถ้าเขียนศูนย์ เจ็ดก็จะมีค่าเป็นเจ็ด ดังนั้นตัวเศษเราเขียนแค่เจ็ดเพียงตัวเดียว นะคะ มีตัวไม่ซ้ำคือศูนย์ จะเขียนว่าลบศูนย์ก็ได้ แต่คำตอบก็ได้เจ็ดเหมือนเดิม ดังนั้นเราไม่ต้องเขียนการลบก็ได้นะคะ ต่อไปตัวส่วน มาดูว่าไม่สนใจหน้าจุดแล้ว สนใจแค่หลังจุด มีเลขตัวเดียว ซ้ำไหมคะ ซ้ำถ้าซ้ำก็เขียนเป็นเลข เก้า ซ้ำหนึ่งตัวเขียนเก้าหนึ่งตัวไม่มีตัวใดหลังจุดที่ไม่ซ้ำเลยก็ไม่ต้องเขียนศูนย์คำตอบข้อแรกก็จะเป็นเจ็ดส่วนเก้านะคะ ต่อมาข้อที่สอง เลขในโจทย์คือ สองจุดห้าสองสอง ซ้ำซ้ำแค่ตัวเดียวที่เลขสองนะคะเอาเลขทั้งหมดมาเลยคือสอง จุด ไม่เอาตัดทิ้งนะคะ ก็จะเป็นสองแล้วก็ห้าแล้วก็สองโดยที่ไม่สนใจจุด นะคะ เอาเลขหมดเลยมีเลขสองเลขห้าเลขสองเอามาหมดต่อไป ลบด้วย มีจำนวนอยู่สองจำนวนที่ไม่ซ้ำก็คือสองกับห้าก็ลบ ตัวที่ไม่ซ้ำคือสองห้า ต่อไปตัวส่วน นะคะ ได้จากการดูแค่เลขหลังจุดไม่ต้องสนใจหน้าจุดแล้วนะคะจุดอยู่นี่สนใจข้างหลังข้างหลังมีเลขสองตัว ซ้ำหนึ่งตัวคือเลขสอง ซ้ำหนึ่งตัวเราก็เขียน เก้าหนึ่งครั้ง ห้าตัวนี้ไม่ซ้ำก็ใส่เป็นเลขศูนย์ วิธีการสังเกตว่าเราเขียนถูกไหมนะคะหลังจุดมีเลข สองตัว ตัวส่วนก็ต้องมีสองตัวเหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะมีแนวโน้มที่ว่าเราเขียนถูกนะคะ ต่อไป ข้างบนยังเป็นผลลบอยู่ก็ลบกันให้เสร็จนะคะ สองร้อยห้าสิบสองลบออกยี่สิบห้าเหลืออยู่เท่าไหร่คะ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ตัวส่วนเป็นเก้าสิบเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าลงท้ายด้วย เลขเจ็ด แล้วก็ ตัวส่วนเป็นเก้าสิบนะคะก็ลองดูว่าตัวนี้มันเป็นตัว เศษเกินอยู่ถ้าไม่ตอบแบบเป็นเศษเกินตอบแบบอื่นก็ได้นะคะเอาตัวเศษตั้งหารด้วยตัวส่วนเปลี่ยนเป็นจำนวนคละก็ได้นะคะถ้าตั้งหารแล้วเก้าสิบอะไรได้ ใกล้เคียงกับ สองร้อยยี่สิบเจ็ดที่สุดนะคะผลหารก็จะออกมาเป็น อันนี้ถ้าตอบต่อนะคะตอบตรงนี้ก็ได้หรือใครจะคิดต่อก็ได้นะคะ ถ้าเป็นทำเป็นจำนวนคละ ก็จะได้เป็น สอง นะคะเศษสี่สิบเจ็ด ส่วนด้วย เก้าสิบนะคะ อันนี้ก็จะตอบได้อีกรูปแบบหนึ่งแบบนี้ก็ถูกแบบนี้ก็ถูกนะคะ เผื่อในโจทย์เวลาทำข้อสอบเขามีช้อยที่ไม่ตรงกับตัวเศษส่วนที่เราได้นะคะ ต่อไปข้อที่สาม ศูนย์จุดสี่แปดสี่แปด ซ้ำนะคะ เอาเลขมาทั้งหมดเลยมีแค่สี่สิบแปด ไม่มีตัวใดไม่ซ้ำนอกจากศูนย์ไม่ต้องเขียนลบ ส่วนด้วย ตัวส่วนดูแค่หลังจุดมี สองตัวซ้ำทั้งสองเลยก็เขียนเก้าสองครั้ง นะคะ ตัวนี้คำตอบแรกคือสี่สิบแปดส่วนเก้าสิบเก้าทีนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีตัวที่หารลงตัวนะคะนักเรียนสามารถไปตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้ อย่างเช่นตัวนี้เลขที่น่าจะหารลงตัวก็คือเลขสามใช่ไหมคะสามหนึ่งเป็นสาม เหลือหนึ่งสามหกสิบแปด สามสามเป็นเก้าสามสามเป็นเก้าแบบนี้เป็นต้นก็ตอบสิบหกส่วนสามสิบสามก็ได้อีกคำตอบหนึ่งนะคะ ต่อไป ข้อที่สี่นะคะ หนึ่งจุดสองสามหกสามหก ซ้ำ เอามาทั้งหมดเลยคือหนึ่ง สอง สาม หก ลบด้วยตัวไม่ซ้ำตัวไม่ซ้ำก็จะมีหนึ่งกับสอง นะคะเป็นตัวเศษ ต่อไปตัวส่วน ดูแค่ข้างหลัง ข้างหลังมีเลขสามตัวตัวส่วนก็ต้องมีสามตัว ซ้ำสองตัวเขียนเก้าสองครั้ง ไม่ซ้ำหนึ่งตัวคือเลขสองก็ใส่ศูนย์นะคะ แล้วก็ลบกันให้เรียบร้อย หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหกลบสิบสองเหลืออยู่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ส่วนด้วย เก้าร้อยเก้าสิบนะคะ ตัวเศษเยอะกว่าตัวส่วนเราเรียกมันว่าเศษเกินนักเรียนก็ตั้งหารก็จะได้เป็นจำนวนคละนะคะ ตอบเป็นจำนวนคละก็ได้ อันนี้ตอบเป็นแบบนี้ก็ถูกหรือจะเปลี่ยนแปลงเป็นจำนวนคละก็จะได้หนึ่งเศษ สองสามสี่ส่วน ด้วยเก้าเก้าศูนย์นะคะ หรือใครจะตัดทอนต่อนะคะก็ได้ ก็จะได้เศษส่วนอีกเศษส่วนหนึ่งนะคะ เป็นหนึ่งเศษ สิบสาม ส่วน ห้าสิบห้านะคะ ดังนั้นเราสามารถที่จะตอบเป็นจำนวนคละแบบนี้แล้วก็ ตัดทอนตัวหลังให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำต่อก็ได้นะคะตอบแบบนี้ก็ถูกแบบนี้ก็ถูกแบบนี้ก็ถูกขึ้นอยู่กับช้อยที่ เขาให้เราเลือกถ้าสมมติว่าเราทำข้อสอบว่ามีช้อยแบบไหนบ้างนะคะอันนี้คุณครูก็เสนอ ให้เห็นว่ามันเขียนได้หลากหลาย นะคะ ถ้าไม่มีคำตอบแบบที่หนึ่งเราก็แปลงต่อให้เจอแบบที่สองแบบที่สามไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไป ข้อที่ห้า ศูนย์จุดศูนย์แปดเจ็ดหก นะคะ ตัวนี้เลข ทั้งหมดเอามาเลยก็คือ แปด เจ็ดหก นะคะเขียนทั้งหมดไว้เลย ไม่มีตัวที่ไม่ซ้ำนะคะตัวที่ไม่ซ้ำเป็นเลขศูนย์หมดเลยก็ไม่ต้องมาลบนะคะส่วนด้วย ตัวส่วนดูแค่หลังจุดก็มีศูนย์ แปดเจ็ดหกซ้ำสามตัวตั้งแต่แปด เจ็ดหกนะคะจุดเราใช้ได้แค่สองครั้งดูจากตัวแรกจนถึงตัวสุดท้ายสามตัวก็ใส่เก้า สามตัวนะคะไม่ซ้ำหนึ่งตัวเป็นเลขศูนย์นะคะไม่ซ้ำหนึ่งตัวก็เขียนศูนย์หนึ่งครั้ง คำตอบก็จะได้ แปดร้อยเจ็ดสิบหกส่วน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ถ้าตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเอาหกมาหารทั้งเศษและส่วนก็จะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบหกส่วน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า นะคะ อันนี้ถ้าหารหกทั้งเศษและส่วนนะคะ เพื่อตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ จะตอบแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองก็ได้ต่อไปข้อที่หกค่ะ ลบ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดแปด นะคะแปลงเป็น เศษส่วนเอามาหมดเลยก็คือเก้า เจ็ด แปดนะคะ ไม่มีตัวที่ไม่ซ้ำไม่ต้องลบอ่า ตัวนี้ส่วนด้วย หลังจุดมี สามตัวซ้ำหมดเลยก็เป็นเก้า เก้า เก้า ทีนี้ตัวตั้งหรือตัวทศนิยมของเราเป็น ลบนะคะคำตอบของเราก็ต้องตอบเป็นลบนะคะ ก็จะได้ลบเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดส่วนเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะ นอกจากคำตอบนี้นักเรียนสามารถตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้นะคะโดยการเอาสามหารตลอดก็จะได้คำตอบเป็น ลบ สาม สามเป็นเก้า สาม สองเป็นหก สาม หกสิบแปด ส่วนด้วยสาม สามเป็นเก้า สาม สามเป็นเก้า สาม สามเป็นเก้าคำตอบก็จะเป็นลบสามร้อยยี่สิบหกส่วนสามร้อยสามสิบสามนะคะ อันนี้ก็เป็นคำตอบ ค่ะสำหรับแบบฝึกหัดข้อ สองใหญ่ในแบบฝึกหัด สองจุดหนึ่ง ของ ความรู้ เบื้องต้นเกี่ยวกับจำนวนจริงนะคะมสองเล่มหนึ่งก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากติดตามความรู้คณิตศาสตร์ดีๆได้ที่ช่องครูตู่ math ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอสวัสดีค่ะ